ตอนนี้เราอยู่ปั๊มบางจากแล้วนะครับผม
เกมก็ K8 แล้วนี่
จากที่ไปไว้มานานนะครับ เสียไอ Aimotorbike ครับผม
ไม่ใช่เสียครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่บางจากครับ
ช่วยแนะนำหน่อยครับรถแต่ละรุ่นเป็นยังไงครับ
ได้เดี๋ยวผมแนะนำให้ เอาคันนี้ก่อน
คันนี้ครับ คันนี้รุ่นอะไรครับพี่
อันนี้ R1
R1 นะครับผม
ยามาฮ่า YZF R1 นี่เจ้าของ
เจ้าของนะครับ
อยู่นี่เป็นปีเก่าแล้วนะครับผมแต่ว่าเสียงยังเฟี้ยวอยู่นะครับผม เสียงเพราะมากนะครับโอเคคันนี้ไว้ทีหลังกันคันนี้ ER
คันนี้รุ่นอะไรครับ
6N เจ้าของถือกล้องอยู่เจ้าของถือกล้องอยู่ แล้วก็ อันนี้มีแต่สีทองครับ ตีมทองตีมทอง
ทีมทองฮะ
แม่ ทองแท้ คันไม่ขาดได้ อันนี้ เขาเรียกว่า ZX6 ZX6R ก็สีสูบนะครับดูได้สีสูบ
สีสูบเรียงใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเวียงเด้อเจ้าของรถเด้อ มังกรเด้อเสียมังกรเด้อ เบิกเดี๋ยวโทษก็สุดยอดเลย สุดยอดหรือจะบอกเลย นี่มีคาร์ด600นะครับผม อันนี้ก็600เหมือนกันครับ
ตัวนี้รุ่นอะไรครับพี่รุ่นอะไรครับ
นี้ CBR650F ก็ น้องๆคิดว่า เสียงเหมือนกันครับสองคันนี้ ใครรู้ก็เม้นลงมาครับเสียงใกล้เคียงกันครับเพราะมากครับสี่สูบ สี่สูบเหมือนกันครับดูได้ เดี๋ยวอยู่บางโคหน้าคาร์บอนนะครับผม โคหน้าคาร์บอน จับเบิ่งเจ้าของบ่ไหว อันนี้มี quickshifter ด้วย quickshifter Zx6กับมี ตีมันได้แซ่ ใส่ครอบมาแล้วครับใส่ครอบมาแล้ว ครอบถังฮะครอบถัง สุดจริง ดูนี้ดูนี่ ดูบัมดูบัม โอ้โหดูบัมครับ ดูบัมฮะดูทางนี้ฮะสุดไหมครับ สุดไหมครับ โอ้โห แค่บัมก็กินขาดแล้วครับน้องๆครับ ดูZ300กันต่อดีกว่า นี่ Z300ครับผม Z300ก็2สูบนะครับ ดูสูบดูสูบ นี่มี2สูบ อันนี้น็อตทองน็อตทองขายได้ <laughs> มีท่อ อาคาโบวิก โอเคเรามาดูข้างนี้กันต่อ นี่ก็ติดกันล้มนะครับ มีกันล้ม แล้วก็มีเนี่ย การคัดการเบรกนะครับ นี่ก็น็อตทองนะ ดูหน้าปัดครับ Z ฮะเดี๋ยวเห็นตัว Z ไฟท้ายก็เป็น Z ไฟท้ายก็เป็น Z นะครับผม รุ่นนี้เป็นแซดเปล่า น่าจะเป็นดวงเพราะว่ายังไม่ได้ติด เดี๋ยวดูรถผมบ้างดูรถผมบ้าง
คันนี้รุ่นอะไรครับคันนี้ นินจาพัน
นี่ โอแมน ZX4
ZX4
Ninja 400อันนั้นเวพันครับ เดี๋ยวมา โอ้ไม่ได้แต่งอะไรเยอะแยะก็มีนี่ฮะ
ของแท้นะฮะ
ของแท้
กรอบนะฮะของแท้กรอบของแท้
กินแดงครับกินแดง ก็มีท่อครับแถมติดรถมาครับ มีแถมติดรถมาครับ
ท่อยังนี่ปากมึงใหญ่
JP
โอ้
แอดมินยอดได้ แอดมิน JP
ปากใหญ่ขนาดเลยครับ
ครับผม นี่ก็โดน อะไรไม่รู้ไปแล้วครับโดนหลายแผลแล้วครับ 2-3 แผลแล้วครับ ก็มีตุ่มรถแล้วก็มีก้านนี้ฮะ มีก้าน แล้วก็มีครอบโชคบนครับ
หลวงพี่ซิ่งปอน 4G ครับผม
อ๋อเราพี่ซีพอ